สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวิวของที่ดินแปลงที่ 5 นะคะ ที่ดินแปลงที่ 5 มีเนื้อที่ 65.71 ตารางวา ปัจจุบันเป็นออฟฟิศของโครงการ RadawarinvillaSamui ค่ะ สนใจโครงการชมที่ดินเพิ่มเติม ได้ที่ออฟฟิศ RadawarinvillaSamui ตั้งอยู่ชุมชนเฉวงซอย 10 โทร 0642351528 แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณค่ะ